กรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตจัดแคมเปญ Women Think ผู้หญิงคิดอะไรของกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเชิญชวนให้ผู้หญิงทบทวนความกังวลหรือปัญหาของตนเอง รวมทั้งตั้งคำถามกลับว่าเราจะรับมือกับความกังวลเหล่านี้อย่างไร ซึ่งหลังจากที่กรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตออกคลิปวิดีโอในแคมเปญ Women Think มาสองตอน และล่าสุดได้ออกตอนที่สามแล้ว ซึ่งพูดถึงสิ่งที่อยู่ในใจผู้หญิงในวัยใกล้เกษียณหรือหลังเกษียณ โดยวิธีการนำเสนอดูน่าสนใจเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เป็นความกังวลที่อยู่ในใจผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคร้ายแรงเมื่ออายุมากขึ้น ทรัพย์สินที่สูญเสียจากเหตุการณ์ต่างๆ รวมถึงธุรกิจ การสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รัก ท่านผู้ชมต้องลองชม เพราะการดำเนินเรื่องน่าติดตามเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องทำให้ต้องติดตามต่อจนจบ และมาลุ้นกันว่าตอนจบจะเป็นอย่างไร แคมเปญ Women Think ผู้หญิงคิดอะไรของกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิต ต้องการเชิญชวนให้ผู้หญิงทบทวนความกังวลหรือปัญหาของตนเอง รวมทั้งตั้งคำถามกลับว่าเราจะรับมือกับความกังวลเหล่านี้อย่างไร เพื่อสุดท้ายเราจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคและดำเนินชีวิตของเราต่อไป หลายคนสงสัยว่าความกังวลหลายอย่างในชีวิต เราวางแผนเพื่อรับมือได้หรือไม่คำตอบคือได้ ซึ่งทำได้โดยการซื้อประกันเพื่อการออม การลงทุนคุ้มครองอุบัติเหตุ ค่ารักษาพยาบาล และทางกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิต เข้าใจความกังวลของลูกค้าทุกคน โดยเฉพาะผู้หญิง เราจึงออกแบบผลิตภัณฑ์มาเพื่อช่วยลูกค้าทุกคน ท่านสามารถป้องกันหรือเตรียมตัวให้พร้อมรับมือได้เป็นอย่างดี ถ้าท่านผู้ชมอยากดูคลิปตัวเต็มทั้งสามตอน สามารถหาดูได้โดย Search Hashtag Women Think ผู้หญิงคิดอะไร หรือง่ายกว่านั้น สามารถดูได้ที่ Facebook Fanpage กรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิต